เอาลูกชายอธิษฐานเลยลูกอธิษฐาน ไอ้หนูเอาไปสัก3 ลูก ปีนี้รวย มึงเชื่อพ่อเถอะพ่อเรียนมาเฮ้เฮ้ เอาช่วยกันโอ้โหน่าปลื้มใจ โอ้แม่เต้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยแม่ใหญ่ไม่ได้เอาสร้อยวางเลยแม่ใหญ่แม่ใหญ่ไม่เอาเปล่าไหนเฮ้ย ฉันขอแม่เต้าเลยสิ2 ลูกลำดับ9 ลูกอันเป็นมงคลชัย9 ลูกนี้ถือว่าเป็นลูกเอก บัดนี้องค์ประธานได้จูงมือศิษย์ อันหมายว่าเป็นนิมิตทั้ง9 ลูก ส่วนทางด้านลูกๆที่ไม่มีก็ประนมมืออธิษฐานเลยนะลูก เขาว่าเปิดแล้วก็ปิดปิดไว้ทำไมปิดไม่ให้ไหลไปไหนให้เงินให้ทองอยู่กับเรา ให้ทรัพย์ให้สินให้เงินให้โชคให้ลาภองค์ครูท่านเปิดให้ท่านก็ปิดให้ ก็ขออำนาจบารมี แห่งเสด็จพ่อพระร่วงอันวาจาประกาศสิทธิ์ แม้ลูกๆเขาได้รวมกันตั้งจิตอธิษฐาน ก็ขอประทานอำนวยพระพร ให้พิธีกรรมตีขีนี้ สมบูรณ์ทั้งเริ่มต้นและภาคกลางและบั้นปลาย
สุขสนุกพิรมอยู่ต่างโลกชกรมรักทุกคนสมัครฝากไมตรีลำวงวันนี้และสุขสีชื่นชม ทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะละมามาสุขใจหรือใจเริดลงรักชิดชมและทมสุขเอ่ย ชาชา
เอามาแล้ว100 ล้านจากคนรักเจ้าสาธุ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่
ถึงหรือยังลูก งวงช้างของพ่อพระร่วงเจ้าถึงยัง เอา ไอ้หนูหนูเอ้ยได้ฟังพระบัญชาจากองค์ประธานองค์ครูบาอาจารย์ก็รีบลุกกันขึ้นมาจะได้เสร็จสิ้นพิธีการเนาะเพราะเวลามันก็ใกล้เข้ามาแล้ว นะหมอนิวเอาว่าต่อไป
มีราชทุกข์มีราชโศกมีราชโรคมีราชภัย ประสงค์สัตว์กุศลใด ขอให้สมประสงค์เถิด
มาเดือมอบช้างและแห่ที่ยังเทวาลัยเลย พ่อครูใหญ่สมบัติสอนอะไรจบเพลงนี้แล้วยกคน
ด้วยชยโสองค์เทวา
สุพจน์ใจโม
โอมชัยเทวารมหาบารมีเทวดานัง
ใครที่รับขันเก้านะคะเดินไปหลังเต็นท์เลยใครรู้ว่าตัวเองมีขันเก้าไปหลังเต็นท์ไปบอกชื่อนะคะรับขัน
ใครรับขันแล้วมาต่อแถวนี้เลยมาเร็ว ต่อนี่เลยลูกต่อเลย ต่อไปเลย
อย่ามุงนะคะอย่ามุงพยายามตั้งแถวไว้จะได้แทรกแถวออกมาได้นะคะไม่งั้นช้า
เมธาสมานรัก
ระเบียบฉายสุวรรณมีไหม
ธีรพัฒน์สอนสนิท
อย่างงัดนะเป็น เดี๋ยวมันจะลง
โอมโรกาโอมพระสิทธิชยโส โอมพระสิทธิย
ปานีวงศรีรุจินัน
นัง มหาพระสิทธิชยโส สิทธิชยโส วาระมงคลวาระ
สุนันทาตก
มานี่เลยใครรับขันแล้วมานี่เลยค่ะมานี่เลยมาต่อแถวนี้เลย ต่อแถวนี้เลยเร็วมา
พิจการยินดีศรี
ใครรับขันแล้วมาต่อแถวนี้เลยจ้ามาต่อแถวนี้เลย นี่เลยค่ะมานี่เลย
สุริพรจันจิลา
ต่อแถวเลยต่อแถวเลย
มงคลบารมี
คณิษฐาอุ่นชาวนาอยู่ไหม
ต่อแถวเลยต่อแถวเลยเร็ว
กติมาริลา
มงคลวงเขียว มงคลวงเขียว
รับขันแล้วมาต่อแถวตรงนี้เลยเร็วปู่มาแล้วเร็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 ว
มงคล
ต่อเลยต่อเลย
ธีรนัทศรีครัว
พิมพาอ่ำทุ่ง
มาเร็วเร็วเร็วเขารับขันแล้วมาต่อแถวแล้ว
พิมพาอ่ำทุ่ง
แบ่งมาดู
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ พระพุทธอาราธนานัง
พระธรรมังอาราธนานังพระสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้าจะขออาราธนาพิธีการครั้งนี้เกิดมหาบารมีมงคลแห่งองค์พระอรหันตเจ้า คณะ ทังพระชีวตังโอกาสังวันทามิสักการะ บูชาวันทามิ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังพุทโธ คณะท่านครูปีพาท ม่าน มงคล กราบเรียนเชิญ กายสังขารปู่ราชดาบทและแม่ศรีมหาอุมาเทวีปู่ป๊อบแม่เกศ ในการจุดพระบายศรีเทพอุ้มรม กราบเรียนเชิญกายสังขาร กราบเรียนเชิญปู่ป๊อบแม่ปลา เทวสำนักเชียงใหม่ ยาหงทองมีด้วยกันทั้งหมด4 ชุดด้วยกัน กราบเรียนเชิญกายสังขารพ่อใหญ่มอนนารายณ์ พ่อโชค เรียนเชิญกายสังขารพ่อจตุคามรามเทพแม่ติ๊กจุด1 ชุด นี่คือการจุดเทียนพระบายศรีภริยาหงทอง พระบายศรีปากชามบรมครูมีด้วยกันทั้งหมด8 ชุด ด้วยกัน เรียนเชิญคุณแม่ขวัญวัดประชุมราช เรียนเชิญคุณแม่เล็กของก้า
ยังไงก็บอกไปยังพี่เลี้ยงพ่ออมร
สำหรับเทียนจตุรทิศ ทั้ง4 ต้น ในประพิธีกรรมการพิธีการใหญ่ เรียนเชิญกายกาสังขารปู่มโนพิรมรมสีภาคแห่งนนทบุรี จุด1 ต้น เรียนเชิญออกขวัญชัย พร้อมทั้งกายกาสังขารพ่อพระนเรศวรมหาราชแห่งเมืองสองเควอาจารย์อัตพลศรีประจันทร์ทั้งสองท่านจุดรวมกัน1 ต้น และ จตุรทิศทั้ง4 ต้น ชุดที่2เรียนเชิญกายตาสังขารเจ้าพ่อเขาใหญ่พ่อปรจา ปู่ก๊อกกับโผแห่งแก่งเซียน พ่อเบิร์ดทำการจุดเทียนพระบายสีบาลังก์พญานาค สังขารเสด็จพระนเรศวรมหาราชเมืองสองแควอาจารย์อัธพลศรีประจัน เรียนเชิญกายต้าสังขารแม่เอื้องฟ้ากัลยาเทวภูมิน แห่งบ้านเดินพวงและ เรียนเชิญกายต้าสังขารปู่ชีวกมรพัฒน์ เดชพุทธานุภาพ อีกทั้งเทพเทวดาครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่ง สมเด็จพ่อองค์อัมรินทร์อินทราธิราชเจ้าท้าวสักเทวราช บรมครูมงคลฤาษี5 บาท ขอพระนุภาพแห่งเทพรยดาเจ้าท้าวพระเทวาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เป็นประถมแห่งองค์การบูชาสักการะบูชาบนบานแห่งเทวดา สมาชิกกลุ่มทุกท่านนะร่วมกันถ่ายรูป เป็นที่ ข้าแต่แสงแห่งอัคนีจะได้เปิดโลกธาตุบูชาการ โอตัสสะเกสี ธรณีเทวีราณีมันตรา ชื่อ ธรณีเทวีราณีพระแม่เจ้า ทรงได้เปิดดังแสงพระกีบูชาการณ บัดนี้ ถวายพระมารดา โอ ตัสสะเอสีธรณีคงคาเทวี พลังแห่งญาณแห่งพระมารดาเจ้าจะได้ เป็นแสงอำนาจ เช มาตาเทวีธรณีเทวีเจ้า เชิญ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 แม่จ้าเสด็จลงมา ราณีกราบพนมบังคมเชิญมา ธรณีพระแม่มาตากราบอัญเชิญนกนี้วิ่งบ
กราบยกตนขอพระพรเชิญมารดาลูกประนมกับก้มบูชาเสด็จลงมามหา เทวี พระธรณีเทวีเจ้า เช มาตาเค อะไร
ได้เลิกได้เลิกเบิกสวรรค์ ให้สงสารม มารดากราบบิม ขอพรมาตาลูกบูชา แม่ธรณีพระแม่มารดาพระแม่จงมาเกิดดังเทวามหาราณี กราบบิมรวัดอัญชลี บารมีธรณี มารดา พระแม่มหาธรณีพระเทวีผู้เสียสละสูงส่งชีวิตสู่มวลมนุษย์โลก ทดสอบพระมารดาเทวี เช โอ ธรณีโอมหาเทวี เจ โอ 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 โอมพระแม่ธรณีเชิญพระแม่มารดาเชิญพระแม่ลงมาสู่ดังกาจีเสด็จลงมามหาเทวีดังราณีเสด็จลงมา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  เสด็จลงมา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  พลังแห่งจากรังจักรวาลพระแม่เจ้า โอมระแม่เทพีโอมระเกษณิยาโอมมหาธรณีโอมมหาคงคามหาวายโยโพศพชัยยมหากา ระเม เจิมระแม่ยอกรกราบบิงบอลแม่บรรดาเจิมระแม่ลงบาองค์มหาเทวีองค์มหาราณี ระเมตามหาราณีธรณีเทวีเจ้า เจดีย์เปิดทั้งสี่ทิศและแปดทิศป้องกันพยันอันตราย เปิดทางซ้ายและขวาเปิดทั้งโลกธาตุ โอ้ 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 เปิดดังองค์การโปรดบทบาทลูกบูชาเชิญระเบเสด็จลงมา มหาราณีโอมหาเทวี โอ้ แม่จ๋า เลิกงามยามดีของบารมี เปิดดังองค์การนาการนบัดนี้เถิดพระเจ้าค่ะ
บุญส่งมาเสริมนะครับ ว่าโอมสติเช มาตา มาตา มาตากี
บูชาบูชาหรตี แม่เทวีจ้าเสด็จลงมา ประทานพระพร พระวิวรบูชาองค์พระเมรานี พระศรีอุมาแม่ทุรักข้าประทานพระพร พระยกรบูชาองค์พระแม่มารดา โอมรติบูชา อรติบูชาโอมพระแม่มารดา โอมรติบูชา อรติบูชาโอมพระแม่มารดา พระแม่เจ้าศรีอุมาดุรคากาลีลักษมีประวตีพระเทวีเจ้า ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  มหาอรตีบูชาสวหะ รับพิกรขอพระพรพระแม่มหาดาแม่สิอุมาตุรคากาลี กราบิกรขอพระพรพระแม่เทวีบารมีรบันดีบูชา ไหว้วิงวอนขอพระพรพระแม่สมทันเสด็จประทานพระพรพระปี กราบยกรขอพระพรไว้วอนดี บารมีรบันดีบูชา สกยพระองค์ปลอดมนตราเอกประมาณดาเทเวเมวรา ลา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  ลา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  มหาราณี มานีกระบายวิงวอนขอพระพรไว้วอนบูชา โอพระแม่มารดาแม่ศรีอุมามหาราณี พากระบายวิงวอนขอพระพรไว้วอนดีที โอมหาราณีระดาบัดนี้บัดนี้บูชา ฮริโอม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 ริโอพระบูชา พระแม่มารดา ศรีอุมาเทวี พระพนมบูชา โอพระแม่ราณี โอพระพรเทวี ละบัดนี้บูชา มหาราณีพระเทวีเจ้าแห่งเทวินี พระแม่มารดา โอพระศรีอุมา มหาราณีมหาราณี โอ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 กาลิโอกาลิโอกาลิโอกาลี พระแม่เจ้าพระมารดาศรีอุมาดุรคากาลีศรีมาดุไร พระปัตตระมหากาลีโยคีอัคคณี บูชาพระแม่เจ้าพระมารดาเทวี ณ บัดนี้ เทิน โอมสักการะบูชาเทวีราณีศรีอุมาดุรคากาลีศรีมาดุไร พระมาตาพระเทวีเจ้า
ประทานโทษณ บัดนี้ จะได้นอบน้อม ประกาศอัญเชิญเทพไทยเบรเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามโลกโลกาขอบเขตจักรวาล
อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โต อะ ระหะ โต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อา ยันตุ โหนตุเท วะ อุตา